นะพี่น้องเอ้ย้
เอ ยคุณอ่ะ
บูดคักบูดแนวมึงดู
อ่ะใหญ่เท่าหน้าเธอไหม ฉันตาเธอไปไหนลูก
ว้ายสวยสงาม
พุ่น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 ้พุ่นพุ่นมาพี่มาพี่พ่อ
อุ ยอุ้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 ย อุ้ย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 พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วมาเนี่ย
น้องเอ้ยปันดอกไม้
สวย
นี่เด้
ว้าย
แม่วางไว้ก็แม่ให้
Mamma,
อื
จ้าจ้า
ม
men jag hittar.
นะพี่น้องหลายบันไดเพิ่งดูเอ้ยไผว่าบ่หมันมื้อนี้ เอาละพี่น้องมื้อนี้เขาก็จะไปหาเห็ดกันเลยพี่น้องเอ้ยอยู่นี่แหละลงข้างล่างไปนี่แหละพี่น้อง ปลาขากตึก หมองอยู่เฮา คุณนะมันพวกเพิ่นก็ได้ เอาลงมาเนี่ย ไหนอู
นี่นี่เด้คนน่ะทำมือพ่อ
้ เจสันทิตา
เจสันทำไมเธอวิ่งเร็วจังเลยลูก
นี่เห็ดเพิงหัวมีขีดพี่น้องเอ้ย สวยๆอ้าว
นี่ไง
อะซบอะซบ
นี่
อืมสวยๆพี่น้อง คุณนะ นี่อีกดอกนึงเนี่ย คุณนะพี่น้องเอ้ยดอกนี้เถ่าไปนะได้บ่
โอ้ย มันก็ไม่เท่าหรอกแต่ว่ามัน
ได้อยู่
อ่ะ
อืม
ไป
ไปนี่ไป นี่ไม่อีกดอกพี่เนี่ย
ดอกนี้จะได้ไหมไปแล้วมั้งลูก
เถ่าแล้วมั้งเนี่ย เถ่าแล้ว
ขอขาก็แล้วกัน โซ่
มีบ้อมาเนี่ย
นี่ดิ
อ๋ออีกดอกนึง นี่มองเห็ด
นี่ไงดอกสวยเลยค่ะ เบิ้ง
พี่น้องเอ้
เอ้ยคุณอ่ะ
ย สวยๆ
งามค่ะ
งามงาม แมนบอนันนะสมๆนะ
ไปไหนลูก
แมนบอว่าแมน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผู้ลูกบ่มีบ่ได้เอาแว่นตามานำพี่น้องเอ๋ย <laughs> มีแต่ผู้แม่และหาได้มันนะ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้อันนี้งามแท้แม่เอ้ย
งาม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  เจสันตาเธอไปไหนลูก
Mamma här.
ตาตาฉันย้อน
Mamma,
ฮะ
är det där kan jag äta?
ไหนลูก
ไหน
Det där då.
เสีย อยู่อยู่
บอก
งู โอ้ย
เฮ็ดผึ่งหวาน
โอ้ยมันเห็ดผึ่งขาลาย
เฮ็ดผึ่งขาลายวะ
เออ
Det där kan jag äta.
อยู่ดิคันแอตาแมน
เอ อ
Jag hittade det där först.
<laughs> อย่าดูฮิตาเฟสโอ้ยโอ้ยเห็นป่ะนะเห็นป่ะนะ
พี่ชายเธอเป็นอีหยัง หึลมหัวตักหัวป้วนแท้
หนึ่งโคนนะนะพี่น้องเอ๋ยเอาไปน้ำ หนึ่งหนึ่งบาทประมาณสามบาทกองหนึ่ง
เออ
มันหูนะเห็นมันนะหูนั่นยังลึบเข้าไปน้ำหัน
เล่นหัวซักหัวป้วนเลย
น้องเห็ดแครอท หลายคักแต่งวดที่แล้วได้ ได้หลายแล้วเห็ดแครอทก็ได้ก็เลยไม่เอามัน หลายคักพี่น้อง โอ้ยเห็ดอย่างเนี้ย ฮะ
เห็ดหัวไม่ขีด
เดี๋ยวเอาเอาเอาขาเอา
เห็ดหัวสม
<laughs> มึงดูพี่น้อง ปูดคักปูดแนวมึงดู
อ่ะมาจับให้ดูเจสันจับดูจับโชว์พี่โอ๊ตดู
ไหน
ใหญ่เท่าหน้าเธอไหม
วูน
เอาโชว์
ไงซ้ำหนาเจสันเราพี่น้องเลย
นี่นี่นี่โชว์ใส่หน้า
เออขาได้อยู่เอาขาทันละ
จึงว่าขาแข็ง
นี่ขาได้อยู่นะ
Ho, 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 lo, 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 lo.
อุ้ย แค่ไหนล่ะ
คนนะ
เอาหัวออกก่อนนะพี่น้องเอ้ย
หัว หัวก็แข็งเลย
โอ้ยสั้นก็เอาเอาเอาอัน
เอาอันนี้ออก
ฟองน้ำมันออก นี่
Yeah.
พื้นนะ อื ม
There ya.
เห็ดผึ้งลูก
อุ้ยงามงามงาม มันขาดพี่น้องเอ้ย
Ah, det är så fett i.
อืม
หรอ
Det är så fett.
เบี้ยนะเด้อ
มัน
มีแมงน้อยหนึ่ง
Det är så fett.
ไม่เป็นไรโอ้ยได้งามอยู่
เชื่อ งามอยู่ค่ะดาก ดาก
เนี่ย
อืมหัวจะออกเขาว่าต้องไปเอามันดอก
หัวเต้าออกพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องไปแตะมัน
ปล่อยมันหมด
รออีกสองสามอาทิตย์สองอาทิตย์
Wow.
อืมโห
Holy.
ได้จุน้อยเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เชื่อ
อืม
ดอกสวยอยู่
ที่เหลือมันแต่น้อยๆเอาต่อไอ้แตะพี่น้อง เห็นเห็ดอีหยัง เห็ดผึ้งหวานใช่ล่ะ นี่จ้ะ มันก็นี่ถึงน้ำตัวนั้นนะก็มองทรงขึ้น นั่นแท้
Kanin.
<laughs> มันถึกน้ำตั้งแต่โอ้ย
อืมมันโดนน้ำดิ
อืม ปาดจนเกือบบ่เหลือ
อืม หัวแข็งว่ะ
อืม
ไป
เห็ดหนังไก่พี่น้อง นี่
Holy. Holy.
ดอกเบลเลอร์เทอเลย
เห็ดผมโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ดู มันจะได้ไหมล่ะ
ได้ขาบ่ล่ะ
ขาได้อยู่
ฮะ
ขาได้อยู่
Holy.
ใส่มาเอาขามึง
นี่ดิ
Holy.
อืมพี่น้องเอ้ยมึงดู
Mm.
ได้อยู่ได้อยู่ตัดเลยเอาหัวออก
Holy.
เอาฟองน้ำมันออก
เฮ้ย
แล้วก็เล็มไอ้พวกไอ้เออนั่นแหละ
คิดว่ามื้อนี้มาสนุกสนาน เด้อพี่น้องเอ้ย พาลูกมาเล่นมาเลาะในมุงในป่าเอา ได้มั่งบ่ได้มั่งก็สร้างมันมื้อนี้ คนขากันดีอยู่เด้อล่ะอดคนนะ
เฮ้อ เจสัน เออ สวยๆโอ้เห็ดผึ้งหวานพี่น้องเอ๋ย
แล้วมามาทำเอง โอ้ยมันโดนน้ำเด้นี่
อืม
คนนะ
โอ้ย โอ
โอ้ย
้ย
โอ้ย
โอ้ยเอาตัวหัวมันซะมันนะ
โอ้ย ได้แต่หัว
<laughs> ไหนไหน
Och det ska...
โอ้ย
ดอกสวยๆเลยลูก
เห็ด อันนี้เห็ดยังไงเห็ด
Det där,
เห็ดหัวไม่ขีด ไง
det där
เอ
จำบ่ได้
อ
hittade du en groda.
เด้อบักละ
ไหนไหนเห็ดตะกรุดอะ
นี่เด้
เห็ดหัวไม่ขีดพี่น้องเอ้ย
Och du skojar.
อย่าสกอยอย่าบ่ละ
Men...
ไหนดูซิได้หลายปานใดละ
นี่เด้
อืม
ไอ้ที่ได้หลายมันดอกใหญ่ ไปลูกไป
<laughs> มีแต่เห็ดฮะ
อะไรลูก
อุ้ย
เห็ดเลย
เห็ดอะไร
เห็ดหัวไม่ขีดไหม เออเห็ดหัวไม่ขีด
เห็ดหัวไม่ขีด
Hittade du där?
อ๋อเธอเก่งค่ะ
โอ้ย เห็ดแม่นบ่ล่ะ
แม่นนี่เด้
แต่เออ
แต่ว่ามันจะล่อแร่แล้วลูกเอ้ย <laughs>
เออ เห็ดนี่ยัง
เห็ดอัน
เห็ดดำ
เห็ดดำนะ
ว่าสั้น
เป็นยุมเลยบ่านี่
ใส่ยมใด
นี่เด้ ยุมบักกอบักใหญ่เล้ย
โอ
จังเสียเป็นตะไคร้คือนี่
พี่น้องเอ้ย
ขาเอาขาให้เบิด
อันนี้เห็ดดำว้า
คุณน่ะ
สวยๆอยู่
คุณน่ะขาน่ะ
เอองามงามงาม
แก้มเสียคอยเป็นเอา
เออ
น้อยๆน้อยๆนี่นี่เด้เด้เด้
นั่นเด้แม่เอ้ยนั่นเด้เออนั่นละนั่นละเห็นอยู่
อืม
สวยสวยสวย
สวยยังเสีย
เออนั่นนะเอามา
ก็คือของเขา เนี่ย
เอาเลยแม่เอ้ยกองเลย
ของเขามันต้องสไตล์นี้ โซ
ว่าสั้น
เออ
ขาสวยๆใหญ่ๆ
น้อยๆนะ
เห็นอะไรเจสันน้อย
เดินพลาด คนไปแล้ว เธอเปียวอย่าง โอ้ยตรงนี้เป็นได้สี
<laughs> เห็ดผึ่งโอ้ยเห็ด แม่เอ้ย แม่นบ่นะเอามามึงอะมาเอาเห็ดผึ่งเกาลัดเนี่ย
ฮะ
นี่ นี่เห็ดผึ่งเกาลัด
นี่ไป
โอ้ยพี่น้องเอ๋ยมึงดู เห็ดปีกนก พี่น้อง
Lite det där först. Lite
อืม
นี่ข้างบนด้วยก็มี
kring.
คุณนะ
แต่มาม่าไม่เก็บนะคะ
งามงาม
กินได้ค่ะ
Men det kan heta det säger.
มามาเซสวามเลย โอ้ยเหยียบแล้วไม่เพ้นเลย ไม่เพ้นเหยียบเห็ดแล้ว
คือว่าต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามานะลูกนะ เห็ดเกาลัด
นี่ เห็ดเกาลัดพี่น้องอุ้ย สีสวยเห็ดเกาลัดนะ
เห็ดเกาลัด
อืม ใส่ ได้บ่เห็ดผงหวาน
มันใกล้นี่เดลูกเอาอยู่ติ
เอาสุนวะเอาแต่ขามันไหมเอ้ย
แม่ล่างดีๆ
เออ แต่ขามันเอา พุ่นนะ
คุณน่ะ
ฮะ
อะไรลูก อ๋อพวกกัน
Ge, ge till mamma. Sådär. ไป ge till mamma. โอ้ย โอ้ย หาตอนนั่นเด้ Ta den. Så. Ja. ไป ge till mamma.
Det räcker.
Ja, det går bra. ไม่แก่แก่อยู่มันก็เอาได้ อ่ะมามาอยู่นี่ มามาทางนี้ ทางซ้ายเธอเดี๋ย โอ้ย พี่น้องเอ๋ยมึงดู
ดูขาขาอย่างสวยเลย
ขากระซ้ำนั่นล่ะ
มึงดู ปีด
เนี่ย ge till mamma. นี่น้อยหัวตะเกิดพี่น้องเอ๋ย คุณน่ะแครอทพี่น้องเอ๋ย ไป ไปชิกติก ไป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  โอ้เห็ดผึ้งอุ้ยดอกเดียวดอกใหญ่พี่น้อง
มันก็สิมีโยนล่ะ นี่
หาดูนั่นละ
นี่ดิ
นั่นเด้ต้นไหนแม่นี่เด้
เออนี่ดิ
นั่นเด้ นี่น้อยเอาต่อไอ้แต่อันเด้ เก็บเก็บเก็บมามันก็จะได้ ผม
โอ้ยพุ่นอ่ะเจสันไปละมันอยู่ทางพุ่นมีเด้อลูก
นี่เด้
โอ้ย
โอ้ย
นี่ What What
เออ
โอ้ยเจสันเด้ เธอนี่นิสัยคือฉันแท้
ว้าว
มึงดูพี่น้องเลย
พุ่นนะพี่น้องเอ๋ย โอ้ยโอ้ย
อย่านั่ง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 ลูก
นั่งแล้วบ่บ่ทันนั่นล่ะ เอ้ย
เธอนี่เนาะ
นี่
มันไปอีกนั่นน่ะ
นี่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 เอาเนี่ยนะ
ทางนั้น นี่
เออ
ทางนี้ทางนี้
ไหนอีก
เออ
ดูด้วยตาเพิ่นน่ะ
ไม่เห็นเราอยู่ไสเนาะ นี่ตา
อืม
นี่ ไป เห็นอยู่นี่ดิ
เออ
มันก็อยู่ในหลือโพด เบิ้งพี่น้องเบิ้งแม่กับลูกเอ่ะ เบิ้งแม่
อยาก
อด ทายเอาแน่แค่จีสันแน่
อีเพิ่น
พุ่นอ่ะมันทางนั้นมัน นี่แหละ
เก็บมาอีกเออละ อ๋อมันหมดเลยพี่น้อง เห็น
ขาเนี่ยยาวปันนังสาวไทยพี่น้องเอ้ย
มันอยู่ในหลืบเด้
ในหลืบมันอยู่ในมอด
ถ้าอยู่ ถ้าอยู่ทางนั้นมันก็สิบ่มี มันก็ขาบ่ยาวหุ่นล่ะ
โอ้ย
นั่นละ โอ้สวยอยู่
Wow!
นี่เด้มันอยู่ตามมอดปุ่น
สวยอยู่
There's a coffee.
เธอเห็นบ่น่ะ
โอ้ยนั่งละ
เก็บมาเลยน่ะน่ะอยู่ใกล้ๆแขนเธอน่ะ
Oh, yeah.
เออ
เออ
อ
เธอไม่ต้อืงเอามาเก็บมาอีก
มพี่น้อง
มันบ่มีตา
เดฟรีเจสัน
เธอตาเบิ่ง
แต่
ตาเออ
เออ
แล้วมันมึงมันสิเห็นอีกวะ มึงลูกซ้ายหอยสิเห็นอีกวะ
พี่สิแม่
อยู่ไสอีกวะเนี่ย
Mer?
เอาเอาเอาตาตา
เนี่ย ได้ ได้ เห็นไหมเห็นไหม
อยู่ไสลูกอยู่ไส
เห็นไหมเออ
เออ
It's good.
เออ
แม่นอยู่ดากเธอกับมีเด้อ
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยมึงดู
มึงดูมึงดูมึงดู
You're lucky, Mama.
อื
ย่า
ม อยู่เหมือนกัน
สวยๆมึงดูโอ้ย
คนน่ะ ดู
งาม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 พี่น้องเอ้ย
คน ขาเนี่ยแหละพี่น้องจ๋า
ขา
อ่อน
Men
สวย
ซ้อนขาเป็นนางสาวไทย
en.
ขาสวยมากเลย
En jag hittar.
ฮะ
Men jag bara hittar en svamp.
มึงดู
อืม
อืม
Mm.
ตาย
Hittar bara en svamp.
ไม่อยากเสียขาเธอ
Mam- mamma.
ดูนะอ
ไม่
Hittar bara
ืม
อยาก เสียขาเธอไป
en svamp bara. Kan leta.
สวย
โอ้แซ่บตัวเนี่ยลูก
Uh,
เสียบเอาเห็ดผัดเผาแสบผักพี่น้องเอ้ยเนี่ย
mamma.
ฮะ
Mamma.
อื
จ้าจ้า
ม
Men jag hittar
อันนี้
นะพี่
en.
มันต้องให้มันนั่นเนาะ
น้อง
ร้อยอีกนี่แม่นนั่นคัก
อันนี้มันขาดสายมันตายเร็วนะน่ะเอารถ
อืม น้อยอยู่อ่ะเอาเอาแล้วเนาะ
เอารถ
ได้เอามันละ
ขามันก็งามอยู่
ดู
เอ้ยมึงดู
มันเห็นดอก มันจะได้ดอกแบบบาน
นี่
เป็นอย่างเนาะ
เจสัน
อันเฮ็ดอหย่างน่ะ
<laughs>
เกียร์สันไลติ
เออ ก็ไล่สินะ <laughs> พี่น้องเอ้ย
เกียร์สัน
โอ้ยแม่เอ้ยงามแท้เนี่ย
นั่นได้ลูก โอ้
นี่
คุณเอามาเบิ่งบักละเจ้าไปไทยหยังเพิ่นกันนั่นหั่นตัว
<laughs>
ตาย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 
Wow.
อืม
Wow, wow, wow.
ว้า
อยู่เบิ่งขานี่เด้อ ขาโคตรงามเลย
ใส่ขามันนะ
นี่เด้
Mamma.
เออ
ขาเอี้ยวลองงองงง
คุณนะพี่น้องเอ้ยเครื่องตะกร้าแล้ว
มึงดู คุณน่ะ
Mamma.
เฮ้ยตอนนี้
เฮ้ย เอาเลย
แค่เจาะ
เอาเลย เฮ้อ ว่าเจาะเจาะเตะมาเมืองนี้
มันอ้อเจาะ
มาเมืองนี้ มาเมืองนี้ เจาะเจาะน่ะมาเมืองนี้
เอิ้น เอิ้นแม่ปัน
มึงมามามึงเห็นบ่เนี่ยตาคนน่ะ
ไหน
เหลียบมา
เดี๋ยวสิ
เหลียบมาไหม
ว้าย อย่า
ขันแขว
เขาป้านได้นิสัยเปลี่ยนเด้อพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยพี่น้องมึงมึงมึง
นิสัยเปลี่ยน
มึงมึงมึงน่ะเห็นบ่นะ
เออเข้าท่าว่ะ
เออเขาถาม
แม่นอยู่ละท่านนะ
ดกเลย
ฮอดดกกันเนาะดกแล้วเขาไปนั่น
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยงับงามแน่
โอ้
ลงลงวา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 งเลย
ย อย่าวางมันเถอะ นะใส่มือนี่แหละ
คุณนะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
คือตาดีจังล่ะบ่ได้บ่ได้ใส่แว่นตา
เฮ้ย
ฮะ เจ้าบ่ได้ใส่แว่นตาคือตาดี
สิล่ะ คุณนะ มาคักกะ มันเหลือบๆพี่น้องเอ้ยคุณนะ
พู้นน่ะ
ไปอีก
อ่ะเอาวางก่อนเถอะนะ
เออนั่นนี่นั่นว่า
สิต้องตัดขามัน
เร็ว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 เก็บเลยเก็บเก็บเก็บ
นี่
เก็บให้เร็ว เก็บให้เร็วเร็ว
เจสันเฮ็ดหยังอะลูก
กินข้าว
เอา
คุณนะพี่น้องตัดเลยตัดเลย
เอา ตัดขาป่านนี้
อืม
ไปย่างซนหันซนนี้
ไปมากก็ได้หลายนะ <laughs> ก็ได้ หมองเก่าเขาเป็นที่ละหมาน
เอาเป็นย่างเขามานี่ลูกไปหยังนะย่างเลาะหันเลาะนี่เสียเวลาเวลาเนาะลูกเนาะ เดินมาทางนี้เลย รู้ว่ามันเกิดอยู่ก็ได้
อืม
เฮ็ดอันนี้มักหลายนี่
คุณนะ เห็ดผัดกะเพราแซ่บ
อืม พุ่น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 มาพี่มาพี่ความ
อุ้ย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  อุ้ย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 พี่น้องเอ้ย
เออ
โอ้ยเนาะ เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วมาเนี่ย
อ่ะ อ่ะเอาตะกร้ามาเอาตะกร้ามาพุ่นอ่ะขึ้นไปพุ่นพุ่นมาเด้เนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วมาเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
Mamma?
ฮะ
Jag tror
เก็บแม่มา เนี่ย
อ่ะ
att det där svamp
มึงดูพี่น้องเอ
lilla.
เธอเธอไม่ช่วยมาม่าเหรอจนว่าโอ้
้ย
Mamma?
ฮะ
Kanske det där svamp lilla oss.
ค่ะ
Ja, de, de gillar oss. De vill att vi ska ha fler.
Den där svampen.
เธอมา
เอ้ยเก็บเก็บเก็บได้พี่น้องเอ้ย
Mm.
คนน่ะ ดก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 
น่ะไปเอาตะกร้ามาอีกตะกร้าหนึ่ง
โอ้ยซ้ำนี่พอแล้วแม่เอ้ย ให้มันเต็มก่อนเถอะอย่าเพิ่งเว้า
เอามันนั่นเด้ โลภเด้
สีสวย ว้ายพี่น้องเอ้ย โอ้ย
เธอจะโทรมาไหม จะโทรมาได้
นี่เพจโทรมาดอกโอ้ย คุณนะพี่น้อง
เดินตกคอกไปแล้วยังไม่ถึง
จับกล้อง พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย พุ่นนะพุ่นนะว้ายสวยสิไง ขาแม่
คุณอะแห้งขึ้นมาพี่แห้งเป็นคัก
โอ้ยาย
ก็เป็นให้แท้บาทนี่
ยายเพ่นเลย หมองเจ้าหมองของเจ้าติด อย่างชิดซ้ายได้ของเจ้าอ่ะ โอ้ยมันขาตัวนี้ดู
โอ้ยโอ้ยคุณอะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นไปคุณอะโอ้ย
โอ้ยตายตายไม่ได้กลับบ้านง่ายดอกมันเนี่ย เมียงป่าเขากระสิงเย็นชืดแล้ว
โอ้คุณ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้อง
ไป
นี่เห็นมาเนี่ย
ไปคุณมันนั้น นี่ค่ะ
ไปแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยว คุณอะ
ขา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 มันขานะ
คุณนี่
เออสวยสวยสวย
เทวดา หน่อยแม่
ไป ไป
พวกพี่น้องเอ้ยปันดอกไม้
สวย ใส่ขามือ
นี่เด้
วายงามงามงาม มาเนี่ย
เบิ่งอยู่ในมือ
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
อันใดนี่ โอ้
โอ้ โหนะ
โอ้ย
โอ้ย
อีพ่ออีแม่เอ้ย
โอ้ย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  โอ้ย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  มาหลายคักแท้ไปเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ดู
เอาเลย
พูดอ่ะ โอ้ย แม่เอาวางไว้ก็แม่ไง
มามันสองกองมาพี่น้อง
เออเก็บไว้เนาะเนาะ
เออเกิด
เอาค่อยมาตัดขาทีเดียว
เก็บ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 
อืม
มันเนี่ยพ่อแม่ตัดขาจัดการโอ้ย มาคักแท้มันเนี่ยฮะ เอ้ย
อยู่บนขาเนาะ
เอ้ย
This is so cool, pee pee.
ขา ยาวๆดอกงามๆพี่น้องเอ๋ย
นะ
เป็นเห็ดที่ชนิดหนึ่งที่แซ่บที่สุดบานคือกัน อิหยังก็แซ่บเบิดละ เพิ่นสิว่าหาอิหยังก็ว่าแซ่บเบิดสิว่า เห็ดอีสวีเดนอิหยังก็แซ่บเบิดค่ะ
แต่แต่เอาถ้าแห้ง แห้งปุ๊บเอาไปให้ <laughs> มันมันนั่นดอก ถ้าแห้งนะ
เฮาสิเฮ็ดจังใดอันเนี้ยอยากได้เห็ดนี่ไปให้ยายเนิ่มเดือนหน้าแม่ลูก
ต้ม
ฮะเฮาบ่
ต้ม ต้มแช่ ต้มแล้วแช่แช่แข็งไว้ก่อนจะไปก็เอาใส่กระเป๋า
บ่
อืม
เดือนหน้านี่สิหาเห็ดนี่ไปให้ยายเนิ่มพี่น้องจ๋า ผู้แม่กลับบ้านเดือนหน้า ลูกกลับมาแล้วแม่ไปบ้านนี่
ตัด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 
เอ้ยดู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 
เอองามงามไป ปลาสิบ่ได้ก็ได้เสยแล้วเต็มตะกร้าแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เห็นปะ
คักว่า
เฮาน่ะบ่ต้องไปย่างไปไสยังว่าฮู้ว่าเกิดอยู่นี่อยู่กับบ่มากัน
คนคนอันคนสวีเดนมันก็มาหาคือกันเด้อพี่น้องเอ้ย
แต่เพิ่นบ่ได้เข้ามานี่เด้
บ่ได้มามาบ่ได้มาคือจังเฮา พอเฮาฮู้หม่องเด้เพิ่นบ่ฮู้หม่องเพิ่นอยู่แต่ข้างๆทางนั่นล่ะ เพิ่นหาน่ะ เฮาก็เข้าในลึบเลย หม่อง
ย่าง สวีเดนส่วนมากก็บ่ค่อยอยากย่างเขาลึกปานใดดอก เขาเย้าเพิ่นย้าน เฮามันด้าน
ขางามขางามแน่พี่น้องเอ้ย
มาเจอมีดเอาเล็บมือนี่ละจิก มันไว้ดี
คักบ่พี่น้อง เอ้ยงาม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 
ดูนะ
นี่มีกองหนึ่งพี่น้อง เอ้ย
กองนี่บาทนี่อ่ะ
จัดการ มาเด้อมาเด้อมาเก็บเห็ดน้ำกันเลยพี่น้องเอ้ย
ว่าสิบ่หมานก็หมานเห็ด เบิ่งดูข่อยดูบาทนี่
เพิ่น เมื่อพูดนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวหลายไปไหนบ่พี่น้องเอ้ยเต็มตะกร้าพี่น้อง เอ้ยคักบ่เนี่ยมันนี่มันคักมันเนี่ย เอาล่ะพี่น้องเอ้ยสมีละ
บ๊ายบายค่ะ
ไปแล้วคลิปนี้
เจอกันคลิปหน้าค่ะเด้อบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
เอ้ยพูดนะ นะพี่น้องหลายปันใดเพิ่งดู เอ้ยไผว่าบ่หมันมื้อนี้ พูดนะ